นอนลงกับพื้น นอนลงกับพื้น
เดินเดินเดิน รถปืนรถปืน
นอนลงกับพื้น นอนลงกับพื้นนอนราบไปนอนราบไป นอนราบลงไป เก็บก่อนพี่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรดีดี ดีมากดีมาก
เสียปืนเสียปืน
โอเค เอวก่อนพี่เอวก่อน
นอนลงพี่จับนอนลง
เดี๋ยวก่อนค่อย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 เช็คก่อนค่อยค่อยเช็คก่อน
เสียปืนเสียปืน
อันนี้อะไร
20 มันมีอะไรอีกไหม มันมีมีดใช่ไหม
โอเค โอเคครับเคลียร์ ค่อยๆยืน
ถอดเกงเลยถอดเกงเลย
พี่
ถกกางเกงเลยถกกางเกง ถ่ายรูปถ่ายเป็นคลิปวิดีโอไว้ก่อน
พี่บุญโทษครับ
เดี๋ยวเคลียร์กระเป๋าด้วย